โอเคครับผมต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับพีรีวิวอีกเช่นเคย นะครับวันนี้ผมก็ได้มา1กล่องนะครับนี่ ปรับกล่องก่อนนะ นี่ครับก็จะเป็นมหา รวยมหาเศรษฐีทวีทรัพย์นะครับกุเวรน้อย นะครับหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับข้างหลังก็จะเป็น PK พุทธศิลป์นะครับผู้ดูแลจัดสร้างนะครับผม ประมาณนี้ นะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องสไลด์นะครับ หรูไปอีก นะครับผมนะอันนี้ ผมแกะแล้วนะครับ ก็จะได้เป็นรายการลมดำ น่าจะเป็นทองแดงลมดำ เอ้ยทองแดงซาติน ไม่ใช่ทองแดงลมดำนะครับ นี่ นะครับผมนะ ก็ เดี๋ยวนี้มาวัดนะครับ อันนี้นะครับ ของวัดเกินนะครับ ก็ จะต่างกันประมาณนี้เลย นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นกุเวรน้อยนะครับอันนี้ก็ข้างหน้าจะเป็นเท้าปุริสาร หรือเท้าปุริศาสนั่นแหละอะไรนี้นะครับอันนี้ผมเรียกผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับเป็นงานพุทธศิลป์นะครับ คือแบบสวยมากอะนะครับ รายละเอียดนี่คือแบบ แจ่มๆเลยนะครับ นี่ นะครับผม อันนี้คงไม่ต้องลงกล้องมั้งครับนะครับผมนะ กระบองนะครับ สวยงามนะครับ นะครับกระบอง นี่ ข้างหลังก็เขียนเจ้าคุณพัดนะครับผมนะ เลขโค้ด องค์นี้290นะครับ290ทวีทรัพย์ เศรษฐี รวยกุเวรน้อยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเปื้อนไม่ได้เปื้อนหรอก ไอ้นี่มันติด อันนี้ รองเท้า สวยอะนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้ นะครับผมข้างล่างก็จะเป็นพยัญปั๊มตาวัด นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับน่าจะประมาณ อันนี้น่าจะ9นิ้วนะครับน่าจะประมาณ5นิ้ว5นิ้วหรือ4นิ้วนี่แหละนะครับผมนะ ถ้าผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับ กุเวรน้อยหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยมหาเศรษฐีทวีทรัพย์ นะครับผม โอเคครับผมก็ถ้าชอบนะครับผมก็ กดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วย นะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป นะครับผมนะแล้วก็ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับผมนะ คลิปที่ คำอธิบายคลิปที่จะมีบอกนะครับว่าองค์ไหนออกไปแล้วองค์ไหนยังไม่ออกนะครับผมนะถ้ามันขึ้นว่าขายแล้วนะครับผมนะก็แสดงว่ามีคนเช่าบูชาไปแล้วนะครับผมนะ แต่ถ้ามันยังไม่มีนะครับก็สามารถ ทักมา ในใต้คำอธิบายคลิปวาร์ปที่ผมทิ้งไว้ให้เลยนะครับผมทักมาได้ นะครับผมโอเคครับผมนะก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าจะเอาอะไรมารีวิวนะครับผมรอติดตามกันครับ